สวัสดีจ้ะทุกคน เจสซี่เชื่อว่าทุกบ้านก็ต้องมีบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปใช่ไหมเอ่ย สิ้นเดือนแล้วใกล้เหมือนสิ้นใจ จะกินกึ่งสำเร็จรูปมาม่ากึ่งสำเร็จรูปทุกวันมันก็น่าเบื่อเนาะ วันนี้เราก็มาทำยำมาม่ากันดีกว่า วัตถุดิบที่ต้องเตรียมก็ง่ายมากๆเลย มะนาวคั้นเป็นน้ำเลยนะจ๊ะ หนึ่งหรือสองลูก หอมแดง เชือดเป็นชิ้นๆ หอมหัวใหญ่ครึ่งลูก เชือดเป็นชิ้นๆ ผักชีต้นหอม เชือดเป็นชิ้นๆ ตามมาด้วยปรุงรสด้วย น้ำปลาสองช้อนโต๊ะ พริกแดง แล้วแต่ใจจะปรารถนา แล้วก็หมูสับวันนี้ใช้หนึ่งร้อยกรัมจ้า น้ำตาลทรายสองช้อนโต๊ะ และที่ขาดไม่ได้ก็คือบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนั่นเอง สองห่อเลยวันนี้ พอน้ำเดือดเราก็ต้มมาม่าของเราได้เลย ต้มไปประมาณสามนาทีนะคะ สามนาทีผ่านไป ตักขึ้นมาสะเด็ดน้ำได้เลยจ้า ตอนนี้เราก็มาต้มหมูสามชั้นกันเลย น้ำก็ใส่ประมาณสามช้อนโต๊ะแบบนี้ อย่าเยอะเกินไปนะจ๊ะ แล้วก็ใช้ไฟกลาง ต้มหมูสามชั้นให้สุกไปเลย น้ำน้อยๆนะคะ เพราะหมูสามชั้นถ้าน้ำเยอะไปรสมันจะอ่อนและไม่อร่อย ถ้าน้ำขลุกขลิกแบบนี้ หมูสามชั้นจะหวานอร่อยเลยล่ะจ้า โอเค ตอนนี้เรามาลงมือยำกันเลย ใส่หมูสามชั้นพร้อมกับน้ำที่เราต้มไปเมื่อตะกี้ลงไปเลย ตามมาด้วยวัตถุดิบทุกอย่างที่เราเตรียมมาเมื่อตะกี้ วัตถุดิบอัตราส่วนทุกอย่างก็จะเขียนไว้ใต้คลิปเหมือนเดิมนะจ๊ะ ตระกูลยำยำอะไรพวกนี้เนี่ย ยำมาม่ายำวุ้นเส้นอะไรน่ะ ความเปรี้ยวความหวานความเค็มความเผ็ด ก็แล้วแต่ใจแล้วแต่ปากของเราเลย ตามรสปากของเราเลยนะคะ จะเอาเค็มหรือเปรี้ยวนำหรือหวานนำ แล้วแต่ใจเลยจ้ะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วก็ชิมรสชาตินะคะ รสที่เราทำเนี่ย ตอนนี้ต้องเป็นรสที่จัดหน่อย เพราะว่าเราจะใส่บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปลงไป ถ้ารสอ่อนเกินไปมันจะไม่อร่อย หลังจากนั้นก็คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยจ้ะยำมาม่าเนี่ยเป็นอาหารรอบดึกได้อย่างดีเยี่ยมเลย ใครที่อยากไดเอทก็คิดเมนูนี้ก็ได้เลย <laughs> แต่จะผอมหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ เพราะคนกินมันก็อวบระยะสุดท้ายแล้ว โอเค ยำมาม่าก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะ ลองทำตามดูเลยนะคะ สูตรนี้ถ้าใครมีปลาร้าน่ะ ใส่ลงไปก็ได้นะคะ รสชาติจะอร่อยขึ้นเยอะ แต่เจสซี่ไม่มีปลาร้าเสียดายจุง ขอบอกเลย ยำมาม่านี่ของโปรดของเจสซี่เลยนั่นน่ะ อืม กินซะอร่อยชะ เอาละจ้า ลองทำตามดูนะคะ ถ้าชอบวิดีโอคลิปนี้อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าจ้า บาย